สำหรับดิฉันแล้วนะคะ การที่มาที่เมืองไทยก็มีทั้งจุดหลายอย่างที่ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำขอบคุณคือขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่รักนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนในวันนี้นะคะเขาก็รู้สึกว่าทุกคนให้ความรักและเขาก็รู้สึกรักคนไทยจริงๆค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่คอยให้ความรักและความอบอุ่นกับเขาตลอดค่ะ
이 자리에 오게 된 거는 저를 사랑하는 사람들 그리고 저와 제 가족들이 이제 끊임없이 허위 사실로 인해 공격을 받고 있고 많이 억울한 부분이 많았어서 이렇게 참여하게 되었던 것 같아요. 이런 좋은 자리를 마련해 주셔서 감사합니다.
จริงๆวันนี้นะคะก็ออกมาเพราะว่าจะแค่ออกมาอยากจะปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องครอบครัวแล้วคนที่ตัวเองรักและอยากจะออกมาเพื่อพูดความจริงค่ะวันนี้ก็เลยออกมาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามารวมกันในงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
저는 회사에서 주는 대로 받았고 매 달마다 1일마다 들어왔고 한 번도 저에게 주는 페이에 대한 문제는 없었어요. 잘 챙겨주셨어요.
คุณกามินจะได้รับเป็นทุกเดือนค่ะเป็นรายเดือนทุกวันที่1ของทุกเดือนสำหรับคุณกามินแล้วไม่ได้ปัญหาเรื่องการได้รับค่าว่าจ้างในแต่ละเดือนเลยค่ะทางฝั่งนั้นดูแลเป็นอย่างดีมากๆแล้วก็จ่ายอย่างดีตลอดค่ะ
저는 별 감정은 없습니다. 그분에게 나쁜 감정도 없고 좋은 생각만 하려고 노력하고 있었어요. 그런데
สำหรับคุณกามินกับความรู้สึกที่มีต่อบุคคลท่านนั้นนะคะตอนนี้ก็จริงๆไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากเป็นพิเศษแต่ว่าก็ไม่มีความรู้สึกในแง่ลบเลยค่ะคุณกามินพยายามจะคิดถึงแต่เรื่องดีๆพยายามคิดแต่แง่ดีๆตลอดค่ะ
어
อันนี้ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับ มันอาจจะเป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆ นะครับสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งผมขออนุญาตครับขอบคุณครับขอบคุณ
어, 저는 진심이라고 생각을 해요.
สำหรับคุณกามินเป็นความรักที่จริงใจค่ะ
정말 정말 감사하게 생각하고 말로 표현할 수 없을 만큼 정말 감사한 분들이라고 생각을 해요. 그분들이 없었다면은 제가 다시 태국에 못 왔을 것 같아요.
คือขอบคุณมากๆคือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณเลยค่ะเขาบอกว่าขอบคุณจนไม่รู้จะอธิบายยังไงขอบคุณมากๆจริงๆจากใจจริงเลยค่ะ
좋은 제안을 해주시는 분들이 있고 함께하고 싶어 하시는 분들이 있기 때문에 좀 마음이 회복되면은 가능할 것 같습니다.
คือถ้าถามถึงนะปัจจุบันตอนนี้นะคะก็อาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะสามารถกลับมาได้ไหมเพราะจริงๆแล้วตัวคุณกามินบอกว่าคุณกามินไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกามินสามารถจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยได้อีกหรือเปล่าค่ะแต่ว่าหลังจากที่ได้มาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายคนที่ยังให้การสนับสนุนอยู่และก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่ดูเหมือนจะยังอยากสนับสนุนอยู่อะค่ะเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถผ่านพ้นคือให้จิตใจสภาพจิตใจดีขึ้นมากกว่านี้ก็ตอนนั้นอาจจะลองคิดดูว่าและถ้ายังมีโอกาสอยู่ก็อาจจะลองคิดดูว่าจะกลับมาทำงานที่นี่อีกหรือเปล่าค่ะ
그냥 제가 지금 이곳에 다시 있는 것이 신기하고 저를 이렇게 많은 분들이 바라봐 주시는 것에 여전히 감사하고 신기한 것 같아요. 항상 항상 진짜 감사한 마음이에요. 태국 사람들한테.
คุณกามินก็ตอบคล้ายๆเดิมนะคะจริงๆก็เหมือนเดิมว่าจริงๆมีหัวใจที่รู้สึกขอบคุณคนไทยนะคะแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ก็จะเป็นแค่ในเรื่องของความรู้สึกก็วันนี้รู้สึกยังประหลาดใจที่วันนี้เห็นพี่ๆนักข่าวมากันเยอะขนาดนี้ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้พูดในงานแถลงข่าวแต่ก็ปิดท้ายเขาย้ำอีกครั้งว่ารู้สึกขอบคุณคนไทยตลอดค่ะ
그분과 얘기하지는 않았고 그래도 다들 너무 갑작스러워서 그냥 짧게 짧은 인사만 하고 나왔고 그의 가족들과 팀원들에게도 모두에게 다 하진 않았지만 그 자리에 있었던 사람들에게는 하고 왔어요. 그 사람과는 주고받진 않았어요.
ค่ะจริงๆแล้วก็เหมือนที่กล่าวไปข้างต้นว่าจะมีเป็นเหมือนข้อความที่ได้รับมาค่ะแล้วพอหลังจากได้รับข้อความว่าจะต้องแยกกันก็จะมีการอำลาทางฝั่งครอบครัวแล้วก็คนในทีมงานที่อยู่ที่นั่นมากกว่าแต่เป็นการอำลาอย่างสั้นๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่กระทันหันมากอะค่ะก็ไม่ได้มีการเตรียมตัววางแผนก็เลยอาจจะเป็นเหมือนลาสั้นๆส่วนกับ บุคคลท่านนั้นก็ตอนนั้นไม่ได้มีการอำลาล่ำลาอะไรกันณวันนั้นนะคะ
그리고 밥 잘 먹고 <laughs> 이제 가족들과 잘 지내고 행복했으면 좋겠습니다.
ค่ะก็อยากจะบอกท่านฝั่งนั้นนะคะว่าขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างนะคะแล้วก็ขอให้ ทานข้าวนะคะทานข้าวเยอะๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะก็ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ